สแกนตัวเอามาทำบ้าอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ เติมหลอดน้ำยา ต้องกดให้เสร็จก่อนนะ โอเค
W
นิว
อ๋อมันสามารถกดแล้วก็ออกได้เลยอ่ะก็เพิ่งรู้เนี่ย
A few moments later.
ไอ้เติมน้ำยาเราสามารถกดแล้วก็กดออกเลยไม่ต้องรอให้มันโหลดเสร็จ
แล้วก็รอมันครบ6 วิแล้วก็กดใหม่
ห้องไฟอันตราย
นิว
พี่อยู่ตรงไหนก็อันตรายเพราะคุณสามารถพี่ได้ทุกที่
พี่เป็นต้นไม้พี่จะไปไหนก็ได้
สีน้ำตาลเนี่ยฆ่าเราแน่เลย
แกไม่มีสิทธิ์ เรียกฉันว่าต้นไม้
ต้นไม้ต้องพูด I am food ด้วยอย่างเงี้ยครับมาเดิน
เดี๋ยวนะ
สีฟ้าฆ่าเราแน่เลยเอ้ยสีน้ำตาลใช่ไหม
ไปฆ่าใครมาแล้วโดนเนี่ยเดินติดนู่นติดนี่ไปหมด
I am food ออกมา
เจ็บคอไหมถามจริง
เดี๋ยวไปหาหมอพรุ่งนี้ไปหาหมอแล้ว
เอาล่ะคนฟังช่วยคือใครบางคนนะ
ไอ้ไข่เนี่ยเลยเนี่ย
เอาล่ะ
เอาละ
ข้อมูล ที่รอบนี้เป็นเรื่องจริง
เอาละ
1% ใช่
1% สีน้ำเงินโดดท่อใช่ป่ะ
คือ ใช่เราโดดท่อไปใช่ไหม
อืมจริงด้วย
คือโดดท่อจาก นี่ฟังก่อนคือตอนแรกเราโดดท่อจาก MedBay ไปห้องกล้อง
อืม
แต่เราก็ไปเจอสีเหลือง
อืม
กำลังรับคมมีดอยู่เราก็เลยเอ้ยเราเป็นเพื่อนกันได้นี่นะเราก็เลยโดดท่อกลับไปที่ห้องไฟแทนเลย
อืม
เคโหวตสีแดง
อืม
เราก็เลยไปเจอใช่เราก็ไปเจอสีแดงกำลังใช้พี่อู๊ด
อ้าว
เป็นพี่อู๊ดอยู่แถวๆนั้นน่ะ เราก็เลยโอเคตรงนี้ปลอดภัยเราก็เลยกลับไปที่ MedBay เหมือนเดิมว่าจะไปกดยา ไปรักษาพี่อู๊ดเนี่ยจากนั้นพี่อู๊ดก็แบบเอ้ยไม่หายดีเราก็เลยมากดปุ่มแทนซะเลย
เราว่าน้องกัมมี่แบร์ว่ะ
เอ้ยอย่าเปลี่ยนเรื่อง
แต่ว่าสีแดงว่ะ
ใช่ว่า I am good พูดแต่ I am good ปลอดภัยแน่นอน 100%
อืม
I'm good.
แอบบอย
I am good. I am good.
เขาเชื่อจริงไง
<laughs> ทุกคนรักเราแหละ เรามั่นใจว่าทุกคนรักเรา
พี่มันด้วยนะ
Do, do, do.
บอกแล้วรักใครชอบใครให้โหวตคนนั้น ดู ทุกคนน่าจะชอบ
I am
รักทุกคนรักทุกคน
good, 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 good.